สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับโยผมบาสเดินป่าพาลอนวันนี้ผมก็มาน้องเฟิร์สนะ
สวัสดีครับ
ก็พี่เบิร์ดนะ
ครับสวัสดีครับ
ฝั่งนู้นนะ ก็วันนี้พวกผมทั้งสามคนก็ได้กลับมายัง บ้านนะใช่ป่ะเบิร์ด
ใช่
บ้านที่อยู่ในป่าไผ่นะก็คือเราจะกลับมา ทำ เราจะกลับมาซ้อมแซมนะแล้วก็โหคือใบไม้ร่วงเยอะนะพี่เพื่อน ผมและพี่เบิร์ดก็คิดว่าจะเก็บกวาดนะ ก็คลิปนี้ผมและพี่เบิร์ดและน้องเฟิร์สก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่เบิร์ดและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป โอเคครับผมและพี่เบิร์ดก็ขออนุญาตเก็บกวาดก่อนนะเดี๋ยว
ก็ตอนนี้นะ เราก็จะเก็บกวาดกันก่อนนะบ้านนะ เดียดทำเยอะอยู่นะ เดี๋ยวครับพี่เบสซีเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตเก็บกวาดก่อนครับ
ตอนนี้ผมและพี่เบิร์ดก็ได้ซ่อมแซมนะก็คือมันสั่นนะพี่เพื่อนก็คือไม่ได้ทำอะไรนะนอกจากทำให้มันมั่นคงกว่าเดิมนะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงจะประมาณจะห้าโมงละก็ประมาณสี่โมงห้าแปดหรือห้าเก้านะพี่เพื่อน ก็โอเคครับผมและพี่เบิร์ดและน้องเฟิร์สก็คิดว่าจะ ทำอาหารแล้วนะก็คือตอนนี้เริ่มหิวแล้วก็คือเริ่มจะเย็นมากละ ก็จะมีผมก็ได้ไปเหลาไม้มาเพื่อจะย่างหมู
ก
เบิร์ด็
แค่
นี่นะพี่เพื่อน
คน
สองอันก็วันนี้ก็จะมีเมนูหมูป่าย่างกับแกงจืดนะ
ธรรมดา ใช่แล้วครับ
ก็โอเคครับเดี๋ยวผมและพี่เบิร์ดก็ อันนี้จะมีหมูป่าย่างนะแล้วก็แกงจืด ก็โอเคครับผมและน้องเฟิร์ส
แล้วก็ไม่ได้คุยเลย
และพี่เบิร์ดก็ขอทำกับข้าวนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะพี่เพื่อน นี่พี่เบิร์ดก็ได้ก่อไฟติดแล้วนะก็คือตอนนี้พี่เบิร์ดก็จะทำ อันนี้ที่วางหม้อหุงข้าวนะ
ใช่
นี่ไฟก็เริ่มติดละ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมและพี่เบิร์ดก็จะขออนุญาตหุงข้าวกันก่อนนะตอนนี้พี่เบิร์ดก็จะตอกนะพี่เพื่อน
ใช่ครับหุงข้าวก่อนนะ
เข้าไหมวะ
เข้าอยู่ อ๋อมันคงอยู่นะครับ โอเคแน่นอยู่นะ พอใช้ได้อยู่นะครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลองวางไม้ดูนะว่ามันเอียงไปด้านไหนนะ
อืมได้ละ
อืมพอดีนะครับ โอเคครับพี่ เอฟ ซี นี่ก็ได้เดี๋ยวไงผมขออนุญาตหุงข้าวกัน ต่อก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะตอกถ่านนะ ปิดก่อน โอเคไหมบาส
โอเค
ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ไปเดี๋ยวครับ โอเค โอเค โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวไอ้พวกผมขออนุญาตทำกับข้าวก่อนครับ
นี่นะพี่เพื่อนหมูป่านะ คือชิ้นเป็นล้ำเลย
ก็ซื้อมาจากตลาดนะ
ก็ซื้อมาจากตลาดนะก็คือ วันนั้นเราได้ไปตลาดนะเบิร์นะ
ใช่ไปซื้อผลไม้เจอมันขายอยู่
ใช่ครับเจอ
เลยซื้อมากิน
ใช่ครับก็คืออยากกินด้วยนะ
อืมใช่ไม่ได้กินนานนะ
ปัญหา อืม คืออันนี้ก็พี่เบิร์ดเป็นคนทำนะเชฟเบิร์ดนะครับ
แป๊บหนึ่งนะ เอาน้ำให้หน่อยดิบาส
แป๊บแป๊บ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนผมย่างหมูเลยนะ
ก็ตอนนี้นะครับกับข้าวของผมนะแล้วก็พวกน้องบาสนะ ก็สุกหมดแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะตักให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะครับ อาบาสชิงน้ำหมูให้เขานะ
ไม่นะมือชื่อ
วางไว้ตรงสูงๆนะ
พี่เชเก้เชีย
ก็มีน้ำพริกนะไม่ทันละ โอเค ข้าไข่หิวนะพี่พี เอฟ ซี ตักข้าวมากินพร้อมกันนะครับ ก็จะมีไข่ต้มอีกนะ ไข่เยอะจังวะ มา ลุย ดาวะ ก็เดี๋ยวจะกินกับกระเจี๊ยบนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ อืมเอาพริกบ้าบาย เอาไป กว่าจะทำเสร็จก็เย็นพอดีนะ สองคือพื้นเส้นรุ่ง ไม่อยากว่า ไหนว่าไหน
มี
วิเชีย
เอ้ย
กระเจี๊ยบต้มนี่ของโปรดผมเลยนะ กระเจี๊ยบไอ้กระเจี๊ยบลูกอะพี่พี เอฟ ซี แบบนี้ ชอบกินกับน้ำพริกมากนะครับ อืมเนื้อหมูเนี่ยอือหือ เหนียวไหมบาส เหนียวนะ เหนียวอยู่นะครับพี่พี เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตรับประทานอาหารกันก่อนครับ
พวกผมทั้งสามคนก็ได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะก็คือได้นอนพักกันสักแป๊บแล้วก็คือนอนให้อาหารย่อยนะ
อืม
คิดว่าพวกผมทั้งสามคนก็จะกินขนมก่อนนะก็คิดว่าจะค่อยนอนนะก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้พบเจออะไรหรือเปล่าถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวไว้เจอในยามเช้าเพราะพรุ่งนี้เช้าก็ต้องลงไปทำธุระกันนะก็โอเคครับพวกผมทั้งสามคนขอกินขนมก่อนนะไหนขวานะ
เม
นะเบิร์ดนะ
ครับผม
ไปเดี๋ยวไปกินขนมกันพี่วินเพื่อน
เอาเงี้ยวะ เก็บไว้พรุ่งนี้นะ เพื่อนคืนเพื่อนกลางคืนที่อยู่ อุ้ยอยากว่า อุ้ยเฮีย
อุ้ย
น้ำอยู่ไหนมาบ้าง ก็ผมเข้าป่านะก็จะพกขนมแบบนี้ไปกินตลอด นะครับพี่ เอฟ ซี เพราะแบบกลางคืนแล้วมันหิวอ่ะ พอหิวแล้วก็นอนไม่หลับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวที่
เนี่ยบางทีแบบ
พาดูจะเกิด
ก็ตอนนี้พวกผมทั้งสามคนก็ได้รับประทานขนมกันเสร็จมา ก็คือหมดเกลี้ยงใช่ไหมเบิร์ต
ใช่ครับ
ก็คือคิดว่าพวกผมทั้งสามคนก็จะนอนกันแล้วนะ ก็น้องเฟิร์สจะอยู่ด้านนู้นนะ ก็พี่เบิร์ดเราผมนะ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้เจออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าพวกผม ยังไม่นอนก็จะอัปเดตเป็นระยะระยะนะ โอเคครับพวกผมทั้งสามคนก็ขอนอนพักกันก่อนครับ ก็คือวันนี้ล้ากันเลยนะ ก็คือซ่อมแซม บ้านแล้วนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอในยามดึกอีกรอบนึงครับ ก็โอเคครับพี่เพื่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มแล้วนะ ก็คือยังไม่ได้เจออะไรเลยนะ พวกผมคิดว่าพวกผมจะนอนกันแล้วนะ ก็คือตอนนี้เริ่มง่วงนอนกันแล้ว ก็โอเคครับพี่เพื่อน เดี๋ยวไว้เจอในยามเช้านะขวัญนะ
นี่
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอในยามเช้าครับพี่เพื่อน
อืม บาส
อืม
บาส
อืม
กูได้ยินเสียงคนเดินวะ
อืม
ได้ยินเสียงคนเดิน
ใคร เดินอะไร ไป
ไป ไป ได้ยินเสียงคนเดินแต่เนี่ย
อืม
ไปไปบาสไปทำไฟไม่ติดดิ
ใคร ใคร
เฟิร์ส เฟิร์ส มึงไป บาส ไปใต้ฟืน ไปไปไป
ใคร
กูไม่รู้เป็นสัตว์ป่าแต่คน เราไม่ใช่เราไปที่ไหน เฮ้ยคว้าคว้า ใจเย็น เสียงเดินเนี่ยยังไม่หยุดเลย
ใคร
น่าจะไม่ใช่สัตว์แล้ว
เฮ้ยเบิร์ดด้านหน้าแหละเบิร์ดด้านหน้าแหละ
อะ
เบิร์ดอ่ะ ดูใกล้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ใครวะน่ะ
หืม
ใส่ชุดขาว
ไหน
กูไม่รู้นะในกล้องนะนะเดินแล้วเดินแล้ว
อืม
อย่าลงนะไม่ต้องลงแล้ว
ว่า
ท่องวิชากำกับไปดิ เมื่อเพียงเกียรทองซีแล้วนะไม่ต้องหนึ่งขึ้นมาจับ
สักครู่
ทางได้อะ ท่องวิชากำกับไปไหม
yellow ก็เพิ่มนะอันน่ะเออโออันนั้นแหละ
你เอาเข้าเลย มือไก่
เอ็มเออว่ะ
เอาเข้ามือไก่
ลืมเลย
น้องไม่มีวิชาแล้ว
น้องเฟิร์นไปรักษากับท่านฤาษีวะ แต่น่าจะแบบมีวิชาแบบคุณแบบ
โอละเจแล้ว
ทางข่าว
โอละเจแล้ว
น้องเฟิร์น เห็น
ก็ทางสายมนต์ดำก็คือไม่มีแล้วไง
ก็ใช่ไงแต่ว่า
ก็
ในลองลองดูก่อนก็ได้
เออ
ไม่ทำแบบ ถ้าไม่ลองก็ไม่เสียหายหรอก ในลองท่องแบบไม่ให้มันมารบกวนกันเฟิร์ส
ที่เยอะมามือพี่เฮีย 好。
เบิร์ดแล้ว
อ่ะมาไหว้พร้อมกันเลย
给他，有，你洗脑，
อืม
洗脑。
อืม
อันนี้ก็เราจะไหว้พร้อมกันเลยนะ
我就我就是。
มาจุ้นเลย เสียงไทยยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดเลยนะ
ใหญ่ตรงนี้พี่เอเอก็
เกียใจท้องเยอะเนอะ เกียใจท้องเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เ
ลีลองพ่องลานะ ใครวะ คนหรือเปล่า
เจอไหมพี่เพื่อน
คนบ้าหรือเปล่าวะ
คนบ้ามันเดินดึกๆเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย
อืม
อะไรวะ
ว่าอย่าลง ไม่ไปครับไปเลยไปเลยไป
ตัวใครตัวมันครับ ใครวะเบิร์ด
ไม่รู้
คนบ้าอะไรจะมาเดินในดึกๆแบบนี้
คนบ้าหรือเปล่าวะบาส
คนบ้าเหรอ
ใส่เสื้อผ้ายังแบบ เป็นผู้หญิงอะเอวลอยแล้วก็กางเกงแบบนี้
จู เมเอะ เมเอะ
มันคืออะไร
เมเอะ
มันคืออะไร
เจอ
ฮะ
มันคือนางไม้
เจอ
น้องบอกว่าอะไรนะ
มันคือนางไม้
ใช่เหรอควะ
เม มากูเนอะ พี่ลิลู ยาต้องโยซีเลยก็
มาลองซื้อบอกกับน้องไหม
อุ้ย อย่าจ้องอย่าจ้อง
ตอนนี้มันเดินลงไปข้างล่างนะ
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเอาเสื้อกันหนาวก่อน
เราก็ไม่รู้นะ ว่าดึกๆเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้าง
โยชิ
พอตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบสามนะครับ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวกูใส่เสื้อกันหนาวก่อน เชียงกงเนี่ย
แต่ตอนนี้เราเห็นมันไปข้างล่างนะเมื่อกี้
ไปแล้ว
ผมก็เห็นมันไปข้างล่าง เอาไงต่อเฟิร์ส
เย
ฮะ
กูได้ยินว่าลงมาหาหน่อยได้ยินเหมือนกัน อะไรนะควะ น้องบอกว่าอะไร
ฟังฟัง
น้องบอกว่าอะไร
ฟังก่อน ได้ยินเสียงชัดมากตอนนี้ อืม ได้ปะ เสียงค่อนข้างชัดเลย
ได้ยินเหมือนกัน กูได้ยินว่าอะไรรู้ป่ะ เบิร์ดลงมาหาหน่อย
เบาๆดิ กว่าเรานอนแบบไม่สนใจมันดีกว่า เหมือนที่เราเคยทำกันนะ โอเคปะ
ไป
ขออนุญาตนอนแบบไม่สนใจเลยนะ เดี๋ยวถ้ามันมาอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้พี่เพื่อนๆได้รับชมนะ ไม่รู้ถ่ายไป
ก็โอเคครับพวกผมก็ได้นอนแบบไม่รู้อะไรเลยนะ
แกล้งนอนเงี้ย
ไม่ใช่ก็คือแกล้งนอนนะ ก็คือได้ยินเมื่อประมาณดึกๆนะ
ใช่ครับ
ก็ได้ยินเขาเรียกเหมือนพี่เบิร์ดนะที่ผมได้ยิน ก็โอเคครับ ก็พวกผมทั้งสามคนก็จะนอนกันแล้วนะ ก็คือไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้ว ก็คือถ้าได้ยินเสียงก็จะลุกขึ้นมาอัปเดตให้ดูนะ
ใช่
ก็คือตอนนี้พวกเราก็ที่ได้เจอก็ง่วงนอนด้วย ก็คือน้องเฟิร์สก็เหมือนทำกระถาที่
กำกับไว้นะแบบว่าห้ามสิ่งไม่ดีเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับก็
โอเคครับ เดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตนอนพักกันก่อนนะ
ครับ
แล้วไว้เจอกันตอนเช้าครับ
ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในยามเช้า บ๊ายบายครับทุกคน ฝันดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่เพื่อนในยามเช้านะ ตอนนี้พวกผมทั้งสามคนก็ได้ตื่นแล้วนะ ก็คือตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้ว ก็ตอนนี้ก็ได้เก็บข้าวของกันเสร็จหมดแล้ว ก็คลิปนี้พวกผมทั้งสามคนก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทั้งสามและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป พวกผมทั้งสามคนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับ
เฟิร์ส สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพีหน้า หรือผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ บ๊ายบายครับ